สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ East Channel นะครับ กับเทคนิคเรื่อง IT ความรู้ดีๆ มีสาระนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการเช็ค วิธีการตรวจสอบว่าใครบ้างที่มาแอบส่อง Facebook ของเรานะครับ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเทคนิคดีๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อยู่เสมอนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Chrome นะครับ แอป Chrome ตัวนี้นะครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ facebook.com ลงไปในช่องนี้นะครับ ช่องค้นหาช่องเว็บไซต์ address bar นี่ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยล็อกอินเข้าใช้งาน Facebook ใน Chrome นะครับ ก็ล็อกอินได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้คือผมล็อกอินไว้แล้วนะครับ มันก็จะมาโชว์ไอคอนตรงนี้คือใช้งานบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์เลยแล้วกันนะครับ facebook.com แตะเข้ามาได้เลยนะครับ ทีนี้เราต้องการจะให้มันแสดงผลแบบเหมือนในจอคอมนะครับ Desktop Site นั่นเองนะครับ ก็ให้แก้ไขโดยการแตะที่ 3 จุด แล้วก็นี่นะครับ แตะที่เครื่องหมายถูกด้านหน้าของ Desktop Site ได้เลยนะครับ แตะไปเลยนะครับ มันก็จะแสดงผลเหมือนในคอม แต่ยังไม่เหมือนซะทีเดียว เพื่อนๆลองสังเกตตรงข้างหน้านี้นะครับ นี่มันจะ m.facebook นะครับเพื่อนๆหลายคนที่ใช้งาน Facebook บนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับว่าด้านหน้าเนี่ยครับ มันเป็น www นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะให้เหมือนในคอมเป๊ะๆเนี่ย เราก็ต้องมาแก้ไขลิงก์นี้นะครับ ให้เป็น www เปลี่ยนจาก m เป็น www นะครับ โดยการแตะหนึ่งทีนะครับ นี่มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ รอให้เรามาแก้ไขด้วยดินสอนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน m เป็น www แล้วก็กดที่นี่นะครับ go ได้เลยนะครับ จึ๊ก นี่มันก็จะมาแสดงผลเหมือนคอมพิวเตอร์เป๊ะๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ในเมื่อมันแสดงผลเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปดูรายชื่อเพื่อน รายชื่อผู้ใช้งานที่มาส่อง Facebook ของเรานะครับ แต่ว่ามันจะไม่แสดงเป็นชื่อนะครับ มันจะแสดงเป็น ID เป็นหมายเลข ID ของ User คนที่มาวิวหน้า Facebook ของเรานะครับ โดยใช้คำสั่งนี้นะครับ เดี๋ยวแก้ตามผมเลยนะครับ มาแตะที่ Facebook นี่นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ แก้ไขด้านหน้านะครับ แตะตรงนี้นะครับ แก้ไขด้านหน้านี้ปึ๊บ พิมพ์ว่าตรงนี้นะครับเราจะใช้คำสั่ง view ขีด source นะครับ แบบนี้แล้วก็โคลอน แล้วก็กดที่นี่ go ได้เลยนะครับ มันก็จะแสดงผลในหน้าของเป็นภาษา HTML นะครับ ก็เป็นภาษาเขียนหน้าเว็บนะครับ ปกติทั่วไป ก็ พอ มันขึ้นหน้านี้มาแล้วนะครับ เราจะไปดูในส่วนที่มันจัดเก็บเกี่ยวกับ รายชื่อหมายเลข ID ผู้ใช้งาน Facebook นะครับ โดย มาแตะตรงนี้ นี่ 3 ปุ่ม 3 จุดนี่นะครับ แล้วให้ กดที่นี่นะครับ แตะที่ Find in Page นะครับ ก็คือค้นหาในหน้าเว็บนะครับ เราจะค้นหาส่วนต่างๆนะที่อยู่ภายในหน้าเนี้ยมันเยอะนะ เพราะเราจะเลื่อนหาเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันอยู่ส่วนไหนนะครับ ให้พิมพ์ค้นหาไปนะครับ เราจะค้นหาในส่วนของ นี่ครับ initial นะครับ อย่างนี้นะครับ initial chat แบบนี้ friend พิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็กตามนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องตามนี้นะครับ เพราะว่าถ้าตัวเล็กหรือว่าตัวเล็กหมดเลยเนี่ยมันจะไม่เจอเพราะมันไม่ใช่ keyword ของมันนะครับ friends นี่นะครับ เห็นไหมมันขึ้นมาแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นการเสนอคำของเครื่องนะครับ ที่ผมเคยค้นหานะครับ พิมพ์เต็มเลยก็ได้นะครับ list แล้วก็กดที่ รูปแว่นขยาย เพื่อไปยังส่วนนั้นจึ๊ก มาหรือยังมันอยู่แล้วนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เนี่ยนะครับ เห็นหมายเลข ID พวกนี้ไหม นี่แหละคือ รายชื่อ ผู้ใช้งานที่มาส่องหน้าเฟซของเรานะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับเนี่ยมีเพียบเลย เนี่ยไปไม่สุดหรอกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองสุ่มตัวอย่าง เอาคนนี้ก็แล้วกันนะครับเนี่ยคนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ Copy ไปเลยนะครับ อันนี้ผม Copy ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ Copy เอาไว้นะครับ แล้วก็มาเปิดอีกหน้านึงเปิดอีกแท็บหนึ่งนะครับ โดยการ กดที่นี่นะครับ 3 จุด แล้วก็กดที่ New Tab ตรงนี้นะครับ มันหน้าใหม่ก็จะเพิ่มเข้ามา แล้วก็เข้ามาที่ Facebook นะครับ Facebook เหมือนเดิมนะครับ แล้ว ให้เรา แก้ แตะตรงนี้นะครับ ดินสอนะครับ www นะครับ เปลี่ยนจาก m เป็น www แล้วก็ ลบตรงนี้ทิ้งไป แล้วก็เอา หมายเลข ID ของ ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ วางไปเลยนะครับ เราอยากรู้ว่าหมายเลขนี้เป็นใครนะครับ ที่มาส่องเฟซของเรา วางไปแล้วก็กดที่ go นะครับ แสดงว่าเฟซของเขานะครับถูกลบออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามา ส่องกันใหม่นะครับ เรามาดูคนใหม่นะครับคนใหม่เป็นใครนะครับ เดี๋ยวผมจะ ก๊อปเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ พิมพ์เอาแล้วกันนะครับ ได้ไหม เป็น สมมติผมเอาตัวไหนดี เดี๋ยวผมก๊อปทั้งแถวเลยดีกว่านะครับก๊อปทั้งแถวเลยแล้วไปเลือกเอานะครับ Copy นะครับ แล้วเดี๋ยวผมเอาไป วางไว้ในโน้ตก่อนนะครับ บวกโน้ตตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ วางลงไปนะครับ ทีนี้มันก็จะมีอยู่ เท่านี้นะครับ เพราะว่าผมก๊อปมาแค่แถวเดียวนะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยวผมก็จะสุ่มเอานะครับ ก็เป็น อันนี้แล้วกันนะครับนี่แล้วก็ Copy ไปนะครับ Copy ไปเสร็จแล้วก็เอาไปวางที่เดิมนะครับนี่ แตะเข้าไปแก้ไขนะครับกึก ก็คือเพื่อนๆจะไม่แก้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือเรา ลบตรงนี้ออกไปแล้วก็เอาเลขมาวางได้นะครับ paste เข้าไปแล้วก็กดที่ go นี่ นี่นะครับ ก็ หมายถึงว่าคนเนี้ยเขาเคยมาส่องเฟซของเรานะครับเพียงเท่านี้นะครับ เพียงแค่เรามีหมายเลข ID ของเฟซผู้ใช้งานนั้นๆนะครับ เราก็สามารถรู้ได้แล้วว่าเป็นของใครนะครับผม ก็ หลักการเนี่ยอาจจะดูเหมือนจะยากไปสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเข้าใจหลักการแล้วเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็ ที่เราต้องใช้หน้าแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะมาดูหมายเลข ID พวกนี้นะครับว่าเป็นใครบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปวิวหน้า Facebook เลยเนี่ย เราจะไม่สามารถรู้ได้เลย เพราะว่ามันจะไม่แสดงนะครับ เราเพื่อเข้าหน้า view source นี้มาเพื่อที่จะให้มันโชว์พวกนี้แหละครับ แล้วก็เอาหมายเลขพวกนี้ ไปตรวจสอบดูว่าเขาคือใครนะครับ ก็ลองไปใช้ลองไปทำกันดูนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเทคนิคดีๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอยู่เสมอนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ